มา ตอนนี้มาอยู่ที่สนามมุกดาหารนะครับ เกมแรกของผมนะ อันนี้ก็นายสนาม
แสงเชิญด้านนี้ครับ
นายสนามของเรานะครับ เสียงเสียงดังหน่อยตกใจเลย
เอาลืมเติมลูก ค่อยๆเล่นนะไม่ต้องวิ่ง
เดี๋ยว
ไม่ต้องวิ่งทางมันมีทางเดินไปได้เสมอ
ยังไม่ได้ปรับฮอปเลยนี่หว่า
บอกบอกน้องรีบฝากน้องด้วยเด้อ
สนามแรกใช่ไหมนี่
ใช่ฝากน้องด้วยผมบีบเบื้องต้นแล้ว
ล้มแน่นอนว่าล้มแน่นอน <laughs> ต้องมีล้ม
ล้มแน่นอนพื้นเนี่ยไม่ได้เรียบเสมอ เดินแล้วดู โอ้ยโดนน้อยๆนี่ โดนรอหิวเลย
เอาเมื่อกี้เราชนะแล้วเนี่ย
<laughs> สูสีกันไป
ใช่ไหม
คนละทีคนละตา อุ๊ย เอ้า เดี๋ยวเอายังอ่ะ
เริ่มยังครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เวรกรรม โดนป่ะ สามคนตอนนี้ย้อนแสงมันแย้งนี้
ใช่ครับ
ถ้าถ้าผมไปอยู่นู่นผมแสบตา
แอบครับมองไปทางนี้นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไป tower ดำดู
ครับ ครับ
ตัวเล็กอยู่เดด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  อยู่เดด เดี๋ยวตอนนี้ผมเปลี่ยนแผน ก็คือพอพอผมเนี่ยผมจากขวาเนี่ยตรงนี้ผมจะลง
นี่ครับ
กันกันกันซ้ายผมนะให้กันกันขวาสุดให้ผม ครับ โดน เดี๋ยวตอนนี้ผมไป tower ดำ
ช้านิดช้านิดนะพี่เดี๋ยวน้องถามพี่ไม่ทันอ่า
ตัวเล็ก พี่ไป tower ดำ แต่น้องน้องน้องตามพี่แล้วน้องดูท้าย น้องน้องไปเบรกแค่ตรงตรงยางดำ
ยังดำแน่
อ่าแต่พี่จะไป ไอ้ tower เลย
ครับผม
โอเค
พี่หลังให้
อยู่เด็ดอยู่เด็ด
คนละอะไรกันนะฮะ
จุก
กว่าจะหมดจนกว่าทีนึงจะหมดไม่เหลืออะไร
ขาดำเหรอ
อะไรง่าย
อ่ะขาขาดำ
yes
ขาวครับ
ดำตลอดเลยวะ ดำตลอดเลยว่ะ
ขาว
อ่ะอันนี้ขาว
ขาว
ขาวสิ
ไอ้พวกเอาไหมผมอีกคนนึงพวกคุณก็พวกคุณก็โอมาให้เหลือให้เหลืออีกคนนึงไหมผม
อ๋อโอเคไอ้น้อง
ไอโอมาอีกคนนึงให้ผม
ไม่ใช่น้องต้องมาไอ้นี่ใหม่
นี่เราโอกัน
ไอคนนึงให้ผม
ตึ้ง
เหมือนเดิม น้องไป
ดำ
อ่ะอีกแล้วโอ้ทีมนี้อีกแล้ว
สลับไหม
ไม่ต้องสลับ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวก็สลับแล้ว
เออใช่ใช่เพราะเราต้องสลับอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวสลับแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ย้ายอยู่ดี
ถือปืนมาหาเรา
ไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกงี้ตอนนี้เรามีสามคนใช่ป่ะ เราต้อง play safe รอบนี้เราจะไม่เร็วเราจะค่อยๆซื้อซื้อเข้ามาหนึ่งทีละหนึ่ง ตัวเล็กมาตัวเล็กมา กลับมากลับมารีบเดินรีบเดินกลับไปเกิดกลับไปเกิดกลับไปเกิด กลับเกิดรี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 บเกิด ยอมยังยอมยัง ยอมยังยอมยัง
ใครร้อนไม่ไหวเข้าไปข้างในนะครับแอร์เปิดอยู่ ใครไม่ไหวเข้าข้างในนะครับแอร์เปิดอยู่ โอ้โห
สีขาวคูเลยนะ
มันจะเริ่มหมูสดเนี่ยไม่มีสติ๊กเกอร์เหรอ